Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม The Battle Cats ครับ วันนี้เรามาเล่นด่านพระเจ้าแมวสามนะ แต่ขอจัดทัพแมวแป๊บนึงนะครับ พอดีว่าไปลุยด่านซอมบี้มานะ อ่า โคโรนานะครับ ใช้แมวได้ทั้งหมด สิบห้า ตัวนะ ต้องจัดทัพแมวที่สู้กับเอเลี่ยนนะครับ แน่นอนว่าต้องใช้ที่สู้กับเอเลี่ยนสตาร์ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าผมจัดทัพไปแล้วหรือยัง น่าจะยังละ ก็เดี๋ยวจะเล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ จนกว่าจะเล่นด่านนี้ไม่ไหวนะ อย่างที่บอกว่าได้ spoil ไว้แล้วใช่ไหมว่าผมเล่นไปถึง ด่านหนึ่งที่มันต้องใช้แมวพิเศษอะ ยังชนะไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะต้องสู้นะ อืม ก็คงต้องไปตามเก็บอย่างอื่นก่อนนะ ด่านตำนานเอ่ย ด่านเรื่องราวแห่งตำนานเอ่ยนะครับ ประตูอากุ แล้วก็ต้องเก็บสมบัติเอเลี่ยนให้ครบด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนเราจะยังไม่เก่งกับเอเลี่ยนมากๆนะครับ เพราะว่าป้อมปราการอ่าป้อมปราการเอเลี่ยนเนี่ยติดติดแงกอยู่ที่ด่านสุดท้าย ยังไม่ชนะเลย ยังหาวิธีชนะไม่ได้ อาจจะต้องใช้แมวบางตัวหรือเปล่านะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เอ๊ะผมขาดตัวอะไรตัวนึงหรือเปล่าเนี่ย อ๋อคุณนิโอกคุงไหม เอ๊ะหรือไม่เอาดี ต้องมีตัวอ่าต้องมีตัวรับตีนหนึ่งตัวนะครับ แมวแซมบ้านี่คือตัวรับตัวรับตีนอย่างดีเลย อยากอัพ talent ให้ให้เยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าตัวอื่นก็ต้องอัพเหมือนกันไง การจะอัพแต่ละทีต้องใช้แมวแปลงเป็น เอ็ม พี เยอะมากเลย แล้วเราไม่ค่อยได้สุ่มช่วงนี้ เพราะว่าไม่มีอะไรให้สุ่มนะครับ คลิปนี้อัดก่อนที่จะ ไปสุ่มตู้ตาฟ้านะครับ ไปสุ่มตู้ตาฟ้าที่ยังไม่ได้ตาฟ้านะ อ่ะไปลุย อย่างที่บอกนะครับว่าหมักไว้แบบเข้มข้นมากๆนะ หมักจนมีกลิ่นแล้วครับ ด่านพระเจ้าแมวสามครับด่านย่อยโคโรนานะ น่าจะเป็นจุดกำเนิดของไวรัสโคโรนานั่นเองนะครับ ตึงโป๊ะไม่ใช่ จัดการไปนี่ แต่ตั้งแต่เล่นมาผมว่าไอตัวเพนกวินสตาร์นี่ก็ ตัวนี่เหมือนกันนะ ตัวน่ารำคาญเหมือนกันนะ ถึงจะไม่รำคาญเท่ากับนกพุ่งก็ตามแต่ว่าไอตัวนี้มัน มันโจมตีแรง จากความรู้สึกล้วนๆ เอาพอได้โจมตี เอาให้ตัวเดียวตายไปเลยอ่ะ แสดงว่า เอเลี่ยน อ่าเดี๋ยวนะ เพนกวินเอเลี่ยนสตาร์นี่คือเลือดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ มาโฟร์ไดฟ์ โจมตีแรงมาก ไว้มีเวลาเราจะอัพนางนะครับ อัพนางให้เต็ม ผมว่าน่าจะได้ใช้ เพราะว่าโจมตีไกลด้วยนะ แต่ว่าโจมตีช้า ไกลแต่ช้า เห็นไหม ที่น่าจะชนะแล้วครับตอนนี้ ไม่ยากมาก ถือว่าเป็นออเดิร์ฟนะครับ ในการเริ่มต้นเกมที่แบบเอาเลือกเอาชัยก่อน ต้องชนะไว้ก่อน ไม่ใช่เปิดมาเล่นแพ้ปุ๊บ อือหือ มันจะไม่ค่อยดีเอานะ โซบะไอวีครับ ทำไมมันเป็นด่าน <laughs> กาดต้มน้ำเหรอ โซบะไอวี อืม เราไม่ได้เอาแมวไอ้นั่นมา แมวอะไรนะ แมว แมว เทพีแมวเสรีภาพอะจิ้มทีเดียวโล่แตกเลยนะอันเนี้ย แล้วโล่มันค่อนข้างหนาเลยนะตัวนี้ เฮ้ย มาอีกแล้ว น้องไส้เดือนทะเล เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวหารูปไส้เดือนทะเลมาให้นะครับ ชอบมากเลย เออ แล้วเขาเขาทำเหมือนด้วยนะ คือไส้เดือนทะเลของคนญี่ปุ่นมันคือแบบเขาเลี้ยงไว้ในตู้อะบางทีเขาเลี้ยงไว้ในตู้ จริงๆมันเรียกไส้เดือนทะเลหรือเปล่าไม่รู้นะ เออ แต่ว่ามันน่ารักดี ปกติจะไม่ค่อยชอบอะไรยาวๆแบบนี้ <laughs> พวกงงพวกงู โอ้โห เขาว่ากันว่าไอ้ไส้เดือนทะเลตัวนี้นะครับ ไส้เดือนเอเลี่ยนนะ เป็นตัวที่แบบ ตลกเขาเรียกว่าตัวอะไรอะตัวที่น่าสงสารตัวที่ ผมไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่ามันวาร์ปของมันวาร์ปแมวเราเพื่อให้ไปตีมันอะงงไหม คือวาร์ปให้ไปใกล้มากยิ่งขึ้นนะ แต่จริงๆมันคงสร้างมาแบบว่า วาร์ปไปใกล้มันแล้วก็ปล่อย มอนมาสักตัวเพื่อมาตบแมวเรานะครับ ตัวไหนที่ไม่โดนวาร์ปแบบเนี้ย ไอ้ตัวไหนที่โดนวาร์ปก็จะโดน เข้าไปใกล้ๆมันอะไรประมาณนี้นะ ก็เป็นตัวที่น่ารักดี ฟึบอืม โอเคแสดงว่าด่านนี้ตัวที่น่าตัวที่โหดที่สุดก็น่าจะเป็น ลีเมอร์ตัวนี้ใช่ไหม ชุ่มเรียบร้อยครับ ผ่านไปอีกหนึ่งด่าน เดี๋ยวดูด่านต่อไปครับ พรัมพิช นี่ด่านนี้หรือเปล่าที่มันมีธาตุแดงเยอะๆไม่น่าใช่เนาะอือหือ อ่ะไม่เป็นไร ทันอยู่ น่าจะสู้ได้อยู่ครับ จำได้คือจำได้ตังหงิดตังหงิดไงว่ามันน่าจะมี ธาตุแดงแบบเยอะๆอยู่ด่านหนึ่งอะ แต่เราขี้เกียจเปลี่ยนแล้วไงขี้เกียจเปลี่ยนทับแมวก็เลยเอาเอาทับนี้แล้วกัน เพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็ยังมีโจตัวอ่าตัวโจมตีธาตุแดงแรงๆอย่างแมวส่งของนะครับ เป็นธาตุแรที่ค่อนข้างโกงอ่ะ ถ้าเทียบกับหลายๆตัวนะ เอ้า ลงแมวเพิ่มไม่ได้ อืมโถไดก็โจมตีแรงอยู่นะ เมื่อกี้ หมูป่ากระเด็นนะทุกคน สู้นี่ไงเรียบร้อย อย่านะ อย่านะ <laughs> อย่าเพิ่งนะ เออ ตัวนี้ก่อน ด่านนี้ถ้าเราเอาแมวซูชิมาก็จะเล่นง่ายขึ้น แต่อย่างที่บอกครับขี้เกียจเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ ตังหงิดตังหงิดว่ามันน่าจะเป็นธาตุแดงแหละ แต่เราก็กดมาแล้วไง เดี๋ยวด่านต่อไปเราจะได้ไม่ต้องกดเปลี่ยนเยอะครับ เรียบร้อยนะ รอป้อมแตก แล้วเราก็จะผ่านมันไปอีกด่านหนึ่งครับ พระเจ้าแมวสามนี่เล่นยากเหมือนกันนะ แต่เขาบอกว่าหลังจากพระเจ้าแมวสามยากกว่านี้อีก เออ เดี๋ยวได้รู้กัน แต่ว่ายังน่าจะยังผ่านไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปเล่น อย่างที่บอกนะครับว่าต้องไปเก็บด่านเรื่องราวแห่งตำนานก่อน ด่านนี้ใช้แมวได้แค่แถวเดียวเหรอ ประมาณนี้ได้ไหมอะ ดาราลาลาครับ ดาราลาลา อุ้ย ผมชอบป้อมปืนมากเลย ป้อมปืนเป็นรูปแบบหุ่นยนต์ ตบ เปี้ยงนี่ ไม่ อุ้ยมีตายด้วยว่ะ โอเค เกรดบอสมาแบบนี้แสดงว่าอยากให้เราได้ตังค์ครับ อยากให้เราได้ตังค์เยอะแน่ๆเลย อืม โดนตบ โอเค มันบังคับให้เราใช้แมวได้แค่ห้าตัวนะ อุ้ย เอามีตัวนี้ด้วยเหรอ เวแล้ว วุบ หายทั้งแถบ เฮ้ย เฮ้ย ไม่หาย ไม่หาย โอเค แสดงว่ามันตีไม่โดนใช่ไหม หมาน้ำไง คือยังไงมันก็ต้องโจมตีมันอยู่นะ ไม่งั้นมัน มันไปถึงป้อมไม่ได้ไง แล้วใช้ป้อมปืนยิงไม่ได้ด้วย ยิงปุ๊บมันกระเด็น พอกระเด็นปุ๊บมันปล่อยพลังต่อ เราเก็บเหรียญไว้รอ อืม โดนแน่ๆ ฉันโดนแน่ๆ ปล่อยจังหวะที่มันกระเด็นนั่นแหละ ดีละ อืม เฮ้ย เฮ้ย มัน เมื่อกี้มันปล่อยไม่โดนใช่ไหม ถ้าปล่อยโดนมันต้องตี ตีติดเวฟมา อืมถีบแรงมาก แคนแคน เออตบเอาตังค์ครับตอนนี้ ปุ๊บ อืมเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย คือตอนนี้ปล่อยตัวไหนได้ต้องรีบปล่อยครับ เพราะว่าเราปล่อยได้แค่ห้าตัวไง หมายถึงว่า มีห้าตัวให้เราปล่อยนะ เพราะว่าใช้งานแมวได้แค่ นี้เท่านั้นนะครับ ด่านนี้น่าจะจบกันที่ด่านนี้นะ หมายถึงว่าคลิปนี้นะครับ คลิปนี้น่าจะจบกันที่ด่านนี้ทุกคน เห็นปะเมื่อกี้มันปล่อยแบบฟึด แสดงว่ายิงไม่โดน เล่นด่านพระเจ้าแมวสามที่ใดมันบางทีมันต้องลุ้นนะว่าจะชนะหรือแพ้ นี่ยังไม่นับรวมกับด่านที่เป็นซอมบี้นะ เอาด่านแบบนี้ให้รอดก่อนดีกว่านะครับ คือด่านนี้ถ้าเราจัดการเจ้าหมาน้ำได้ตัวอื่นก็ อ่า กระจอกไปเลยอะจริงจริงๆมันคือตัวสลาแมนเดอร์ใช่ไหมล่ะสลาแมนเดอร์ ไม่ใช่ มันเป็นหมาน้ำ แต่จำชื่อ ที่เขาเรียกกันไม่ได้ เพราะว่าเมื่อก่อนเคยคิดอยากจะเลี้ยงเหมือนกันครับ น้องเป็นตัวสีชมพูน่ารักน่ารักอะ หน้าเหมือนหน้าเหมือนหมาเลยแหละ แต่พอคิดอีกทีไอ้ตัวมัน <laughs> ตัวมันลื่นๆ จับแล้วมันลื่นๆ ไม่เอาดีกว่า อ้าวยังไง ฟึบ อืม นั่นแหละ damage แรงมากๆแน่ๆเลยอะ ตูมเดียวหายทั้งแถบแบบเนี้ย วืบทั้งแถบ อ้าวโดนถีบ ถีบแบบกระแทก พอดีผมอัพนี่ไง talent ไป เฮ้ย โอ้ แมว แมวลอยแพผมรอดครับ เออ นั่นแหละเรียบร้อยชนะแน่นอนทุกคนคลิปนี้นะฮะ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวผมต้องมาตามเก็บสมบัติสีทองอีกอีกรอบอยู่ดี จนกว่าจะได้สมบัติเนี่ย เพราะว่าถ้าเราได้สมบัตินี่เราก็จะเล่นง่ายขึ้นเนาะ พระเจ้าแมวสามเป็นยังไงก็ไม่รู้หน้าตายังไงอะไรยังไงนะ เดี๋ยว น่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการเล่นพักใหญ่นะครับ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้ได้สมบัติดีเลิศ <laughs> ไม่ต้องเล่นด่านนี้แล้ว
ขอฉันเป็นฉันแบบนี้ได้ไหมอย่าเปลี่ยนตัวฉันให้เป็นเหมือนใครต่อใคร ฉันรักที่ฉันเป็นแบบนี้ ฉันรักที่ฉันไม่เหมือนใครหยุดได้ไหมอย่ามาเปลี่ยนฉันเลย